จังหวัดสตูล วศอว.หนุนการพัฒนาจังหวัดสตูลสู่ความยั่งยืน จัดสัมมนาสร้างมาตรฐานจำเพาะที่เหมาะสมของผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ในวันนี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยกรมวิทยาศาสตร์บริการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องแผนงานการพัฒนาพริกไทยสุไหงอุเป และผ้าบาติก เพื่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของจังหวัดสตูล สร้างมาตรฐานจำเพาะที่เหมาะสมของผลิตภัณฑ์ที่สื่อถึงคุณสมบัติด้านคุณภาพ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โดยมีนางสาวภัทริยา ชัยมณี รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ เป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนางสาวธัญรัตน์ ไตรพันธ์รัชตะ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสตูลให้การต้อนรับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วม ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดสตูล นางสาวภัทริยา ชัยมณี รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการได้กล่าวว่า วศ.เป็นหน่วยงานหนึ่งในสี่เสืออว.ที่มุ่งสร้างโมเดลความร่วมมือของหน่วยงานภาคราชการในกระทรวงอว.เพื่อพัฒนาจังหวัดสตูล และเป็นหน่วยงานที่มีศักยภาพ ความพร้อมด้านการวิจัยพัฒนาวิเคราะห์ ทดสอบโดยห้องปฏิบัติการ รวมทั้งเป็นองค์กรกำหนดมาตรฐานชั้นสูงของประเทศ มีนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญ ที่สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนากระบวนการผลิต การควบคุมคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบท้องถิ่นในจังหวัดสตูล สนับสนุนให้ผู้ประกอบการและประชาชนในพื้นที่ ได้ใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้งานวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างรายได้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับสากลและเป็นจังหวัดเศรษฐกิจใหม่ของภาคใต้ ทั้งนี้ภายในงานสัมมนา มีการเสวนาแผนงานการพัฒนาพริกไทย สุไหงอุเป และผ้าบาติก รวมถึงแนะนำโครงการผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากขยะพลาสติก และการจัดการขยะในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลอย่างยั่งยืน ในช่วงบ่ายเป็นภาคปฏิบัติ เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและรับสมัครเข้าร่วมโครงการจากผู้ประกอบการด้านการพัฒนาพริกไทยสุไหงอุเป และผ้าบาติก โดยทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการนำข้อมูลมาพัฒนาผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะจังหวัดสตูล ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ News24 สถานีประชาชน นิตยาแสงมณี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน